วันนี้ลูกค้าแกะให้ลูกค้าเลยเออหนูแกะให้ลูกค้าลูกค้าก็นั่นแหละ เออมา
สีดำ
อืม
อืม สีดำ
ดำ
เอาวะ
ที่มีอ่ะมี
นี่ ยังไม่มีข้างนอก
เดี๋ยวผมพาดูแป๊บนึง
อืมไม่มีที่
อ่ะ เดี๋ยวเราแม่ลองดูได้มีสีอะไรบ้าง มันยังไม่ได้จดใหม่ๆหรอก
ของ R ก็คือใช้ได้ใช่ไหมพี่
ใช่เป็นยี่ห้า อาร์
R มีฟ้าเทา
อันนั้นหัวเถิก อันนั้น S เนี่ยครับ R ก็จะมีเขียวเขียวนี้
เทา
มีเขียวนี้ อันนั้น S เดี๋ยวผมไปดูกันนะชุดสี แล้วก็ตัวนี้เทานี่ครับมาดูข้างในนี่ก็ได้ครับมีชุดหนึ่ง
เลือกสีเอาให้ดูให้ข้างนอกเลยดู
นี่ครับ นี่ก็ อา เทาควันบุรี อืม นี่ชุดหนึ่งครับ
ควันบุรี
อืม
มีควันบุรีตรงนี้มีให้ดูควันบุรี
อ่านี่เทาควันบุรีนะครับเดี๋ยวดูสีอะไรเป็นพิเศษไหม ชมพูเหรอ
ได้สีน้ำเงินเลยพี่
น้ำเงินเหรอครับ น้ำเงิน มันจะมีนะจริงๆอ่ะน้ำเงิน เดี๋ยวขอดูแม่มดูสีน้ำเงินให้หน่อยดิ สีน้ำเงิน ตรงนั้นน่าจะมี เดี๋ยวรอยี่ห้า